Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
ไม่รู้จำไม่ได้
นี่มาแล้ว
ว้า
มี
ว
สวยมากสวัสดีค่ะพบกับรีวิว
เยอะจนนั้นเยอะ
skin นะครับ อย่าบัง
<chuckles> จะบัง
แล้วกัดแขวกัดข้างมากเลยนะคะ ตอนวิ่งเนี่ย
กัดแข้งกัดข้างไว้วัด
แล้วทำไมโฮมการ์ด
What the fuck
โฮมการ์ดมันไม่บินนะ
มันน่าจะบินเนาะหมายถึงว่ามันน่าจะบินเนาะไอตอนวิ่งอ่ะ
มันไม่ปรับอะไรเป็นฟิสิกส์เนี่ยจะดู
จะสวยเลย
recall
สกินพาร์ทอย่าเอาอะไรมาก
โอ้โห สวยแล้วนะแค่นี้ก็สวยแล้วนะ นี่โอ้โห
เออ
ดูเปิดประตูโอ้โห
ส่วนตัวเองเศร้าอีกเอาดี
สวยมาก What the fuck ตอน recall อะ
มันสะมันแสงแสงแสงอ่ะ
อุ๊ยมีแบบว่า
ๆโดยส่วนตัวนะ
Recall Challenger ด้วยอ่ะเก่งจัง
จะดู skill สองทุกคน
เข้าเลนไปเลยเข้าเลนไปเลย
นี่ ไม่ต้องช่วย <laughs> ไม่ต้องช่วยไปเลยไปเลย
มาสองทีแล้วไปแค่นี้แหละ
ไม่ต้องช่วยก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเร็วขึ้นเท่าไหร่เลย มันไม่ต้องช่วยแล้ว
อ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ป่ามันช่วยไม่ทันหรอก มันจะเข้าคีย์ไม่ทัน ก็ทำให้รู้ว่าเป็น skin ใหม่แค่นั้น นี่
น
เลือดเต็มด้วยนะอีดอก
ี่
ไม่ มันทำอะไรอ่ะทำมันหงอมากเลยเหรอ เลือดเต็มเลยนะ
ก็ไม่ใช่ไม่เก่งแต่แค่เจอคนที่เก่งกว่าแค่นั้น
เนี่ยฟาร์มง่ายๆเลย ถ้ากระเทยไม่รู้จะฟาร์มเริ่มต้นตัวอะไรก่อนนี่ไง แต่ว่าเวลา gank อ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ ulti ก็ต้องให้ในทีมอ่ะล็อกให้ก่อน แล้วก็ล็อกต่อ
ปิดอยู่
แหลกเดี๋ยวกูวิ่งเข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะล็อกให้ ถ้ามันหลับกูไม่ต้องกลัว กูมี Black Shield slow มัน slow มัน มึงไม่ต้องกลัว กูมี Black Shield อยู่ slow มัน
แบบ
ปล่อยมันล่อไปหาเพื่อน อย่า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 
พิตานาแฟดพิตานาแฟด
อย่ามันล่อไปหาเพื่อน คนเราไม่ครบ
ว้าว
ไม่ต้องกลัว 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 ไม่เป็นไร เข้ามาติ มาสิอีพี่อยากไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวกูอยู่ ไม่ต้องกลัว
อ๋อ
มันแฝดยังเนี่ย
อีกไหนไม่ทัน
เคนยัง
อีนี่ไม่มีแฝดไม่มีแฝดก็ตายได้เหมือนกันค่ะอีเหี้ย
วางอยู่
รอรอรอเดี๋ยวกูวิ่งหน้าด้านเข้าไปอุ้ยทำไมอ่ะเก็บมานาไว้ก่อนเดี๋ยวป่ามันมา ข้างล่างสเปล
มีทุกอย่างเอ้ยพิตาน่าไม่มีแฟดจาร่าจาร่ามีแฟดอ๋อมีมีอีกหน่อย
กลางกลางกลางแหลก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 
อุ้ยไม่มีอันติ
ตายตายวิ่งมาหากูไม่ตายแล้ว
ไม่ตายไม่เอา
โอ้ยไม่เนียนอันติมานาไม่พอไม่งั้นกูได้แล้ว
แล้วไม่คำนวณไงซันหน้ามาเลยลูกอันนี้ไม่หยุดนะ
ล่างขึ้นกลางสอง
กลัวอะไรมึงจังไร เก่งนัก
พิตาน่าขึ้นกลางพิตาน่าขึ้นกลาง
ไหนไหนมันมาถึงไหนแล้ว
เนี่ยวันนี้อะ
แสดงว่าโดดแล้วนะเนี่ยแสดงว่าโดดแล้วนะเนี่ย
เลิศเลยว่ะ
โดดมาจะเอากูให้ได้เลยนะเนี่ย ก็เอากูมันไม่โดดสักที มันไม่ฆ่ากูสักที ควายเอ้ย
ไม่สนุกเลย
ถ้าป่ามันอยากเป็นเคนอย่างเงี้ย เราพยายาม ulti ก่อนเลย ulti จับให้มันอยู่แค่นั้นจบ บนระวังนะ มีสมัยอยู่ถ้ามีสมัยอยู่ สมัยพันหนึ่งกูเพิ่งเห็นว่ามันอัปเกรดหน้าหี
เออบน
ล่างเราอ้าวไม่รอดละ
หนุน
โดดโดดสองรอบ มีระเบิด เหมือนจะรอดอยู่เพราะมีฮิลเลือดสวยเก๋น่ารัก มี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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คนละออฟปะอีแรกโดนไหม เอาแล้วแรกเอาแล้วแรก
นี่
อุ้ย
อะไรอะไร
แปด
อ๋อป่า รอดอยู่แล้ว รอดอยู่แล้ว
โอ้
รอดอยู่แล้ว
อาจจะยัง
เออ
แปดจ้า
ให้กำลังใจไปก่อน อิโซอี้แฟดยังอิโซอี้แฟดยัง
อย่าเพิ่งนะขอเคลียร์วอร์ดก่อน
โอเค
แฟด
อ่ะแปดแล้ว
ไปไหนละอีเหี้ย
แล้วแปดติดกำแพงหัวโขกกำแพงกันมา
แค่ไหนถ้าผมสุกกลุ่มสู้ได้ค่ะ
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนคะยึดหมาตุ๊ด ควย
มันกำลังไปเยอะเยอะเอา
ไม่เอานะเอาบวกกันแล้วไม่เอานะยายแหลกเตรียมมันติ ว้าว เรื่องลาดต้องให้เลย
กราฟหนูเอาให้ละไม่
ไอ้ที่จะได้สวยแล้ว
อัพบ่อนำคือไว
ไม่เอา
แปดแล้ว
กว่าอีกใช่แต่ว่าพี่เอามา
แต่ว่าน่าจะมี
ไม่เหมือนเคน
ซีซีไง
โล่อยู่มั้งโอเค
พี่ว่าแค่ skill สองอ่ะข้างล่างไปแล้วนะมันเอาล่างแดงล่างฟ้านั่นน่ะแรงนะ อย่าเพิ่งรีบ
ไปกันเถอะ
skill เพราะว่าต้องรอมันถึงก่อนที่ฉันเอาเอา skill หนึ่งนำเพราะว่าฉันเอามาซีซีช่วยเพื่อน ฉันไม่เอาบ่อนำเพราะว่าแค่นี้
เว็บนี้กลับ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 
ฟาร์มก็พอแล้วบวกกับ item อ่ะ
อืมโอเค
ไปเถอะ
เดี๋ยวอะไรแหลกโดนอีกแล้ว
เออ
ของยังวะได้ละ
อุ้ยสวยว่ะ
ถ้า skill มาทันนะ ทำไมอ่ะ โอ้ย
ไปดูว่า
พาเถอะ ฮิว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 
มันแค้นกูจริงว่ะ
เฮลแล้วนะ
ใช่ว่ากูรู้กูว่ามันรู้ว่ามึงอะได้ง่ายสุด
มีทุกอย่างเลยไปเอาแฟดมาจากไหนวะแหลกเหรอ
ดังนั้นมึงก็ไม่ต้องไปไม่ต้องพยายามฆ่ามันเลยแหละฟาร์ม creep มึง ulti โหดกว่าอยู่แล้วใน fight ไม่ต้องไปคิดเยอะ มึงชนะมันได้สบายมึงอย่าหิว หิวทำหีทำแต่แล้วล่ะ
อืม
ไม่ต้องหิวเลยสบายฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆ โอเคข้างล่างจะบวกกันไป ulti อีโซอี้ก็เดินไม่ทันละแค่นั้น
ที่ดูมันดิที่ดูบริเวณมันดิมันไม่ออกมาเลยอ่ะ
น่าจะอยู่พุ่มสองเซล่า
มันก็เหมือนอีโซอี้อีโซอี้มันฟาร์ม
ไอ้สัส
creep มันก็ถอยแค่นั้น
กูเบื่อชิบหายเลย
มันไม่เข้าเราแล้วมั้ง
เออ flash ulti อะไรก็ได้แกเป๊ะอยู่แล้วคิดเยอะ ล็อกโดน เคนอยู่ล่าง
มาอีกละ
ถ้ามันเถอะกูบอกแล้วว่ามันรู้ว่ามึงง่าย
อะไรอ่ะ
ไง
เอาติดที่ที่โมอีดอกเนี่ย หาจังหวะโมหาจังหวะโม เลิศโมเลิศโม ไปหนีไปไหนอีสัตว์ นี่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  ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
เออ ยังดี
มาละอีรักกำลังมาละเดี๋ยวกูรอดูอีรักมันจะทำอะไร
โจอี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 
นี่นี่นี่อีรักมันรอเสื้อ
นี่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  นี่นี่
นี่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  นี่มันแค้นมันแค้นอีกไหนเออเออเออ
นี่ นี่
สเต็ปเพื่อน
เออ
มันไม่สนใจลีเดียว่าจะโดนไล่ยังไงมันจะเอาเคน
เอาอีห่าเอา
ข้างล่างถ้าจะเอามีอีเซล่าดักอยู่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปฆ่ามัน จนกว่าเราจะรู้ว่าอีเซล่าอยู่ไหน
อติ อติหนูแปดวิ
ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นอ่ะไม่หยุด อีเซล่าอยู่ในเนี้ย
โอ้ย
ใช่ โอ้ย
เปิดไอ้พวกลูกแง่ติดป้อมว่ะ
ฆ่ามันสิ
แปด
เคนกำลังไปซาน่า
ว่ะ
โดนไม่โดนเฮีย กำลังไป
เข้ามาสิ
กำลังไป
ว่าเยอะ
ตีที่แหลก เลิศแหลก เลิศแหลกไม่ต้องกลัวหลับไม่ต้องกลัวหลับ
อ้าว
ฆ่ามันอีเนี่ยเก่งมาจากไหนล่ะ แค่นั้น ระวังจากมุมซ้ายนะขวาไม่ใช่ซ้าย ไม่ต้องเดิน
เคนเคนเคนโอ้ my god โอ้
มานาหมดนะจ๊ะ
my god อติ
มานา
สวิงวะ
เอทวิ
หลบ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอาบาลอนเลยมันหงอนะใช่ไหมได้เอาบาลอนเลยมา มันโดดเข้าแล้วเนี่ยมันโดดเข้าแล้วเนี่ย
ไปแล้วมันไปแล้ว
มาขนุนมากับฉันข้างบนเดี๋ยวฉันพาฆ่า
แปด แปดโล่
ได้เลยเห็นไหมล่ะ มันแฟดละ
เดี๋ยวฉันพาฆ่าเดี๋ยวฉันพาฆ่าขนุน
มันอยู่นี่สี่ตัว
โอเคมาเอาบาลอนเลยตีสามคนก็ตีได้ไปเลยโดดลงไปเลยไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวโซนให้กำลังไป
อยู่นี่แหละ
แอบตีไปเลย
เนี่ยอยู่กับกูเนี่ย
ตีไปเลยเออดันล่างไปดันล่างไปดึงเวลาจากข้างล่างไปหวาดไว้ถ้าใครมาก็ฆ่าอีคนที่มันมาแหละโมอีกขออีกฝั่งหนึ่ง
มันมีบอร์ดปะน่ะ
เอาหนึ่งนะอีแรกข้างหลังนะ
มี กูว่าละ
เออโซอี้ ไม่เป็นไรกูตีบาลอนอยู่มึงเตรียม recall เร็วได้เลย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายคนเดียว
คนละละ
มันเป็นใครตีกูด้วย
ไปเลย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 เราไปดันเลยดันเลยดันเลย เห็นไหมเลิศรอด
มากันไป
เอาได้นะเอาปะ
ใช่ไปพร้อมหมี
เดี๋ยวเอาไปช่วย
ยิงมันเลยมันไม่มี skill แล้ว มาเลยมาเลยเดี๋ยวพาไป
มีบริแบร์เดินตามหลังไปนะ
เข้าไปยิง slow ใส่มัน slow
ตัวอีนะ
โอ้ย
ใส่มัน
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ออกมาออกมามันแฟดไม่ต้องกลัววิ่งออกมาเลยถ้าโดนหลับไม่ต้องกลัวมันแฟดมันแฟดก็ลาแหละ วาด เคนแฟดขา ดันช่วยหน่อยไม่กูดันเองมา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 ไปไป อ่ะไม่งั้นทิ้งอีเฮียนี่ตายแน่ เคนไม่มีแฟดนะใช้ไปแล้ว
ใช่ละไทล่าอยู่ล่างนะเนี่ยดอกเต็มเลย
อีแรกมันจะเย็ดแล้ว เคนอยู่นี่เคนไม่มีแฟดใช้ไปแล้ว กูกด ulti รัวๆกูรู้ว่ามึงดักกูอยู่ มันไม่หลุดเหรออยากรู้ ปกติถ้ามันโดน damage มันต้องหลุดออกมาจากกำแพงนะพูดตรงนี้ ไซล่ามา
มันเห็น
มีหวานไหม อ่ะดันก็ได้มีบอลลอนไม่ต้องไปดักหีดักแตกหรอกมาดัน ตัดโมโหแล้ว มันทำอะไรได้มาออกันซ้ายขวาระวังหวาดไว้ หวาดเข้าไปดันก็จบอีดอกทอง มีบาลอนมึงกล้าเข้ามาสิให้มันเข้ากูเลยกูมีสัญญา
บอกเลยว่าอยู่ตลอด
มาดันดันดันหวาดไว้ก็พอหวาดไว้แล้วก็ดันมา
สามสี่คนไหวไหมน่ะ
ไหว บาลอนหมดแล้วเนี่ย
ดึงดึงให้อยู่เนี่ย
เออเออเออดันไปดันไปดันไป
ดึงให้ดึงให้สองตัว ใครได้ไม่เป็นพิษเจตนา
เคนอยู่ข้างหลังเคนอยู่ข้างหลัง มาเคนมาฆ่าเคนเนี่ย เออ slow เอาสิ ฮิวไปเรื่อยๆมี skill สองกดเข้าไป เอ้ยโดนไหม ตายค่ะอีหยายิดแม่
ไป
เดี๋ยวนะอยากรู้หลุดเร็วจังประเด็นคือหลุดเร็วจังไม่ได้ออกรองเท้าอันนี้มากูไม่ตายหรอกสเปอร์เจอร์อีสัตว์
โอ๊ย
ดันไปดันไป
กูถือโอ๊ยสัตว์
กลับแล้ว
ตาย ไม่ตายอีกบาเรียเหรอ อีเรียกยิงอะไรไป
ใช่ค่ะ
นี่แหละ
เออ
เรื่องลาก็ต้องให้เขาอยู่แล้ว
โอ๊ย
เฮ้ย
เคนนะ เคนนะเยไอแหลกไม่มีอันติอุน่าตายมาก
โอ้ไม่มีอันติไฟฟ้า ไว้
วิ่งมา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 เดี๋ยวกูรับเองวิ่งมาวิ่งมา
อืมอืม
กูตื่นแล้วจ้า อันนี้ไม่แรงหรอก
วิ่งมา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 อีเคนมันจะเข้า
เออลาละอันเนี้ย
ไม่ลาค่ะใครกันแน่ที่ลา
เอะมาก
เป็นไงใครกันแน่ที่ลา
เคนเคน
ใครกันแน่ที่ลาคะล็อกคอปปีขนาดนี้
นี่อ๋อ ตบ
ไปสาติใส่มันสักทีที่อีเนี่ยตอแหลแรงหนา ระวังเคนอีเลือดน้อยๆเนี่ยอีน้อยๆเนี่ยออกมา รัว ปีกกูกลางเมื่อไหร่แสดงว่ามึงอยู่ เดี๋ยวดันเลยดันเลยมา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 ตีนี่ตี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 
นี่ไง
เคน
ตาย สักทีมึงอีสัตว์
กูเอาหมดอ่ะ กูอัดหมดอ่ะ
ทำไมล่ะ
ตีเลยตีเลยนุนนุน
ไปตีเลยไปตีเลยไปตีเลยเก่งนักกูก็ดักหน้าสิคะล็อกดักหน้ามึงเอ๋อไปเลยสิอีควายเก่งนัก
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราดันเลยไม่ต้องกลัว อีนี่เก่งสุดของมันละตายแล้วที่เหลือเราก็ออดันได้เลย ไปช่วยเยซาน่าได้เลยทุกคนไปได้เลยเดี๋ยวกูจัดการเอง
คอรี่ก่อน
ไปแล้วมันไปแล้ว อุ้ยอุ้ย สู้ต่อสู้ต่ออย่ากลัวอย่ากลัว อย่ากลัว
เอาไปก่อนบางทีเอาไปก่อนโอ้มึงโดนกู
นี่ไงบังให้แล้วแต่ซอนยานะแต่บังแบบซอนยา
เอ้า
กูรู้ว่ากูโดนหลับ
อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้อย่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโดน
ไม่ต้องกลัวมีละมีมีมีแบ็กชิล
อะไรอ่ะ
อีกนิดหน่อยไหม
นี่ อุ้ยนั่นแหละว้าย
เคนเคนเคนออกมาออกมาด้วยกัน เคนออกมาทางนี้ มาทางนี้ อย่านะ เบี้ยออกมา
แปดบ๊ายบายนะ
เบี้ยออกมา บ๊ายบายนะอีน้อย
อุ้ย She flash she jump she jump มาจากมาจากหนังเรื่องอะไร
Why you look at me like that? She dumb. She dragged me with her.
ย่า
เข้ามาสิ มาสิ มาสิมาสิมึงเข้ามาสิ
อุ๊ย
ชีเม
เข้ามาสิ
ชีซือ
นี่นี้หนังอินเดียปะหนังอินเดีย
ชีชาชา ฮะ
คุยอะไรมึงโง่
ไม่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 อุ้ย
เสลอ
หนังอินเดียปะ
เมียมาด้วยเหรอเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
นึกว่าจะฉลาดโง่เหมือนควายในทำทรงนะมึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโดนตัน
เมียมาด้วยเหรอ
ไม่ต้องกลัวโดนซีซี
พกเมียมาด้วยเหรอ
ไม่ต้องกลัวซีซี
เออ
ไม่เก่งไม่ดีไม่ดีเอ้ยไม่เก่งไม่ตีเอ้ยไม่เก่งอะไรวะ
อะไร
อะไรพูดเลย
ครูไทยครูภาษา
ไม่เก่งไม่ตีไม่ดีขึ้น
ไปดันไปดันไป
ไทย
เอ้ยไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
ดันไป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 ดัน
ตีไม่ดีอะไรวะ
ไปดันไปเดี๋ยวกูตบให้หมดเลยอีดอกเนี่ย
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย
มาแล้ว เออ สวยมากอีเลยแหละ นี่แหละ ส่งซอมาก โอ้โห ซันน่าคือเลิศจริงอันเนี้ย คือเลิศจริงอะไรจริง มันไม่ตายสักที what the fuck
ตายแล้ว
มันเลิศจริงเมื่อกี้ โอ้ มันในป้อมสองตีแต่ตีตั้งหลายที คือต้องให้ซาน่าเจียไปเลย เดินเข้ามาสิอะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะไอเรเลียควีนปะเนี่ยไอเรเลียควีน
มันจะไปไหน มันจะไปไหน กูสอนยากค่ะ
อีเคมเวอร์
เสลอเสลออีควายเหมือนจะเก่ง
What
<laughs>
<laughs>
ควายยึดแม่ มึงเก่งแต่กับมิเลกูเท่านั้นแหละ อย่าไปเก่งเสลอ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 
ก็เก่งแต่ลุมเท่านั้นแหละ
รอรออีนี่เลย รออีนี่เลย
มันไม่ได้ลุมมึงด้วยนะ
มันอีจะแตกก่อนนะ
มาลุม อีเหี้ย
แกงส้ม โอ้โห
ไม่มีล็อกแล้วอะหมดแล้วอะ
อีกอันหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
หมดแล้วอะ
แค้นไหม
อืมอืมอีนี่น้อยเนี่ยอืมอืมอีกสักทีไหมอีกสักทีไหมอีนี่น้อยเนี่ย
เออ อันนี้อีอ้วนนะ
ไว้เลยแหละ กะอะไรอ่ะ
ตลก
กะหรี่ ตีบ้านสักทีเถอะ
เชย
นี่ดู
ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Yes ได้จิ๊บ
ปึ้ง
นี่จบ
ได้จิ๊บเลยล่ะ